สวัสดีครับ ฟุตบอล FA ครับเพิ่งคิกออฟกันจบไปตะกี้นะครับ คู่ระหว่างแบล็กเบิร์นกับนิวคาสเซิลตะกี้นะครับ นี่เรามี 3 คู่นะครับ มีดีกาอยู่คู่หนึ่งก็คือแบล็กเบิร์นแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ โคเวนตี้เข้าไปก่อนแล้วนะครับเมื่อวานนี้เข้าไปก่อนแล้วแหละถล่มเมดสโตยูไนเต็ดไป5-0ขออภัยจิบกาแฟแป๊บหนึ่ง คู่ที่2บอร์นมัธนะครับแพ้เลสเตอร์ไป0-1ตามคาดนะครับแอดเชียร์เลสเตอร์หลายๆท่าน ก็เชียร์เลสเตอร์ ก็สมดังความประสงค์เรียบร้อยเข้ารอบ8ไปเรียบร้อย คู่ต่อไปคู่นี้ถึงดีกาครับแบ็กเบิร์นโรเวอร์ต้อนรับการมาเยือนของสาริกาดง เสมอกัน1-1ต้องต่อเวลาก็ยิงจุดโทษไป ผลปรากฏว่านิวคาสเซิลแม่นกว่านะครับ4-3สุดมันเหมือนกันเนี่ย คู่ต่อไปนะครับคู่ลูตันทาวน์ต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าก็ตามฟอร์มครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ กดไป เรียกว่าถล่มไปเลยมั้ง6-2นะครับ ทั้งใครชนะก็เข้าไป รอบ8ครับ รอจับฉลากแล้วพบกันระหว่างคู่คืนนี้นะครับ คู่คืนนี้มีแต่คู่เด็ดๆเริ่มต้นด้วย เชลซีต้อนรับการไปเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับ เชลซีเนี่ยต้องตั้งอกตั้งใจเล่นแน่ๆเลยเพราะว่าอกหักรักคุดจากคาราบาวครับมาเมื่อ week ที่แล้ว นอตติงแฮมฟอเรสต์ต้อนรับการไปเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเนี่ยคู่นี้สูสีนะครับสูสีเพราะว่าถ้าไปเตะในบ้านนะแมนยู ก็เอาง่ายๆคือผีเข้าผีออกว่างั้นเถอะ ถ้าหากแพ้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ คู่ต่อไปนะวูฟแฮมตันต้อนรับการไปเยือนของไบรตันนะครับนกนางนวล ของเดซายี น่าจะ win นะ ไบรตันนะไบรตันน่าจะชนะ คู่สุดท้ายลิเวอร์พูลนะครับต้อนรับการไปเยือนของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าแชมป์คาราบาวครับ ถ้วยเล็กมานะครับส่ง ก็ตามถ้วยนะครับส่งอะคาเดมี่ลงไป 4-5 คน 4-5 ตัว ก็สามารถเอาชนะ ทีมนักเตะพันล้านอย่างเชลซีไปได้1-0แหม พูดกันยังไม่จบเลย ก็บันเทิงสนุกสนุกนะครับดูด้วยความสนุกแค่นั้นแหละไปดราม่าอะไรกันมากไปล้อกันมาก ก็ คืนนี้นะครับติดตามรับชมนะครับแอร์ก็จะชม ลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตัน ถ้าอย่างไรก็ รักษาสุขภาพนะครับ มันร้อนอีกแล้วครับอากาศ แล้วก็ ขับขี่ยวดยานพาหนะไปทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ